สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมกันในเกมเมอร์ชแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกมสร้างสวนไดโนเสาร์กันนะฮะ แบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ <coughs> แบบนี้นะฮะ <coughs> โทษทีไม่สบายนะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะฮะ แบบง่ายๆนะ <coughs> ให้คุณโหลดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ฮะ แบบง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลยนะ เขียวๆวันนี้นะครับ โอเค อะไรเนี่ย อีออกไป จากคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันจะมาเป็นไอ้นี่สมุดปึกๆอย่างนี้นะฮะ ให้คุณทำการแตกไฟล์นะฮะ คลิกขวา <coughs> คลิกขวา รอก่อนแป๊บนึงนะฮะ จากคลิกขวาแล้วทำการแยกไฟล์ไปที่อันนี้นะฮะ นี่ หรืออันไหนก็ได้นะ สองอันนี้นะครับ แล้วแต่คุณ แล้วมันก็จะได้ไฟล์นี้ออกมานะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยอ่ะ <coughs> แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปอีกนะฮะ โอเค มันจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ตอนแรกมันยังเล่นไม่ได้นะครับ ให้คุณเลื่อนลงมา ปึ๊บ แล้วกดอันนี้ นี่ ให้รูปเป็นรูปแผ่นซีดีนะ กดดับเบิลคลิกเข้าไป <coughs> เอ้ย แล้วทำรอการมันดาวน์โหลดเสร็จนะ แป๊บเดียวครับ ไม่นานอะไรมาก ยังไง ยังไง แบบไหน อะไรยังไง ทุย ไม่ใช่นะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วผมจะตัดคลิปไป โอเค แล้วเสร็จแล้วนะ อีกแค่นิดเดียว 500 แล้วนะ ดูจากตรงนี้ก็ดูได้นะ ให้ถึง 889 นะครับ โอเค <coughs> โทษทีไม่ค่อยสบาย 600 แล้วนะฮะ <coughs> โอเค 800แล้ว มีแค่ตีเดียวตีเดียวเดียว เรียบร้อย แล้วมันก็จะหายไปเองนะฮะ โอเค มาอย่างนี้แล้วนะฮะ คุณจะปรับ ให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นมากหรือใหญ่ให้มันปานกลางแล้วแต่คุณให้คุณ ให้ double click มาอันนี้นะฮะ ปึ๊บ อันที่สอง แล้วมันจะมีอันนี้นะครับ ให้คุณสามารถปรับได้นะฮะ double click เข้าไปนะฮะ แล้วกด yes สามารถมาปรับขนาดของหน้าจอตรงนี้ได้ ส่วนที่เล่นเหรอผมบอกแป๊บนึงนะ เดี๋ยว <coughs> โอ้ย โอเค มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ให้คุณ ปรับอย่างนี้เป็นแบบนี้ให้หมดนะฮะ ปรับให้เป็นอย่างนี้ให้หมด แล้วกดอันนี้คืออันนี้นะครับ อันนี้ดีสุดนะฮะ แล้วกด โอเคไปเลยนะครับ แล้วกดกลับนะฮะ โอเค ส่วนที่เล่นก็คืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้ นะฮะ นี่ อันนี้นะครับ โอเค แล้วคุณก็จะกด double click แล้วก็จะเล่นได้เลยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย